มาแล้วครับผมนะพบกับผมนายหัวมหาชัยครับวันนี้ไม้สวยๆ10แถม1มาแล้วครับนะกับโกสนวันนี้นี่ข้างหน้าครับกระถางละ150 บาทครับผมนะไม้สวยๆวันนี้จัดส่งฟรีไปเลยเดียว10แถม1ครับแล้วต้นนี้ครับภูมิใจเสนอครับตอนนี้สีสันงดงามเลยทีเดียวฮะนะสำหรับคลิปนี้ครับให้ไปในราคาเพียง250 บาทจัดส่งฟรีครับผมนะดูฮะต้นนี้รวยทันใจครับฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้ฮะนะอ่ะดูฮะล้นจอกันเลยทีเดียวครับผมนะไม่รู้จะทำให้ยังไงดีฮะนะฟอร์มใหญ่มากฮะให้ไปในราคาเพียง250 บาทจัดส่งฟรีครับสำหรับรวยทันใจนะใครได้ก่อนเอาไปเลยครับนะพิเศษเพียง2กระถางเท่านั้นครับใครที่เอาก่อนก็เอาไปเลยสำหรับ10แถม1ครับต้นนี้ฮะไม้สวยๆครับเรามาแล้วครับผมนะต้นนี้สีสง่าครับดูฮะฟอร์มสวยสีสวยมากครับผมนะสีสดกันเลยทีเดียวฮะกับสีสง่าครับผมต้นนี้ฮะอ่ะตามด้วยต้นนี้ครับสีดูฮะดูวันนี้ฮะสีสดใสเลยทีเดียวฮะนะต้นนี้ครับนะสวยมากครับจังหวัดอุตรดิตถ์ฮะ นะสวยๆแบบนี้ครับจังหวัดอุตรดิตถ์ปกติตับจังหวัดมันแพงพี่น้องครับที่จริงก็200 กว่าเลยทีเดียวแต่เราให้ไปในราคาเพียง150 บาทฮะจังหวัดอุตรดิตถ์ครับผมนะอ่ะต้นต่อไปครับสำหรับคนที่โทรนะเบอร์063 697 4664นะครับ add ไลน์เบอร์นี้มาได้เลยครับแล้วนี่ฮะหิมะรันแดงฟอร์มสูงๆต้นนี้ฮะประมาณ 45-50 เซนกันเลยทีเดียวนะสูงมากนะหิมะรันแดงครับตอนนี้การมองกำลังสวยกันเลยทีเดียวฮะนะใครที่ชอบไม้แนวนี้ครับนะใบด่างๆพี่น้องเอ๋ยสวยกันเลยอ่ะต้นต่อไปนะฮะนะนี่วันนี้เตรียมไม้สวยๆมาให้ท่านครับสูงด้วยฮะนะนี่ฮะเขาแกะทองคำครับต้นฟอร์มสูงมากเลยทีเดียวฮะเขาแกะทองคำนะครับใครที่อยากได้ไม้แนวนี้ครับเหมือนเขาแกะเลยทีเดียวฮะเขากัดสีเป็นสีเหลืองทองอร่ามเลยทีเดียวครับผมนะตามด้วยต้นนี้ฮะ นี่ทองพันช่างพี่น้องดูฮะนะสูงด้วยครับผมนะทองพันช่างครับในราคาเพียง150 บาทครับผมนะจัดส่งฟรีเอาไปเลยฮะนะฟอร์มใหญ่ๆต้นสูงๆแบบนี้ฮะทองพันช่างครับผมนะ ต้นถัดไปครับนี่ต้นนี้ฮะ นะอมตะตลอดกาลครับแล้วฟอร์มสวยมากตอนนี้พี่น้องดูฮะใบแน่นๆแบบนี้ฮะท่าช้างครับผมนะเป็นใบที่สวยงามกันเลยทีเดียวครับผมสูงแบบนี้ฮะนะเอากันไปได้เลยครับท่าช้างฮะใบสวยๆกันเลยทีเดียวแล้วนี่ฮะ ต้นนี้ครับผมนะดูครับนะความสวยความงามของเขานะครับจังหวัดแพร่ครับพี่น้องฮะนะตับจังหวัดวันนี้มี2จังหวัดกันเลยทีเดียวฮะจังหวัดแพร่ครับผมนะเอาไปกันได้เลยครับตามด้วยต้นนี้ฮะ นะนี่สวยไหมครับผมต้นนี้ฮะ
แดงมงคล
แดงมงคลครับนะสีสวยงามเลยทีเดียวครับผมนะสำหรับแดงมงคลนะ อ่ะนี่ฮะนะต้นต่อไปครับผม
ลำสาลี
ลำสาลีฮะนี่ฮะสูงๆฮะลำสาลีครับโทนสีเหลืองฮะโทนเหลืองแบบนี้ฮะ10แถม1ครับพี่น้องครับนะซื้อ10กระถางแถมให้1กระถางครับราคาเพียง150 บาทต่อกระถางฮะนะจัดส่งฟรีกันเลยทีเดียวฮะ
ทรัพย์ประเสริฐ
นี่ ซับประเสริฐครับนี่สีแดงสดใสฮะซับประเสริฐฮะใครที่ชอบแดงๆฟอร์มแน่นๆแบบนี้ครับผมนะซับประเสริฐครับตามด้วยต้นนี้ครับ
เศรษฐีเรือนทอง
เศรษฐีเรือนทองฮะแหมสีทองอล่ำเลยนะเศรษฐีเรือนทองนะพี่น้องดูฮะสวยๆแบบนี้ฮะเศรษฐีเรือนทองครับนะงามกันเลยทีเดียวฮะ
รวย
ตามด้วยรวยทันใจกำลังสีกำลังมาครับพี่น้องฮะนะนี่ออกใหม่ๆแบบนี้ฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้พี่น้องออกไปเลยฮะแล้วสีมานี่แจ่มมากครับผมนะสีเขานี่กำลังจัดเต็มนะเดี๋ยวจะเข้มกว่านี้ได้อีกครับสำหรับรวยทันใจครับผมนะแล้วต้นนี้ครับ
เป็นไม้ใหม่ไม่มีจำนวน
อันนี้ไม้ใหม่ไม่มีจำนวนนะพระพายฮะพระพายครับนะใครเก็บได้เก็บเลยทีเดียวฮะนะเพราะว่าเพิ่งออกพี่น้องครับนะทางสวนเพิ่งทำมาใหม่ฮะนะไม้นี้ยังไม่มีจำนวนนะครับใครเก็บได้เก็บไว้ครับผมนะสวยๆแบบนี้กันเลยฮะนะตามด้วยต้นนี้ครับ
พระ คอมแพค
คอมแพคฮะ คอมแพคครับผมนะสวยงามครับคอมแพคนี่โหมาเท่าไหร่ก็ไม่พอฮะนะเพราะว่าใบพอกัดสีแล้วสีสวยมากครับผมคอมแพคนะแล้วนี่ฮะนางเอกของเรานะฮะนะนี่สวยๆฮะนะต่างหูชาววังครับผมต่างหูชาววังเนี่ยมีสองช่อเลยฮะต้นนี้นะสวยงามครับผมสามารถออกแดดได้ไวนะฮะนะแล้วก็ตามด้วยแผ่นดินทองแผ่นดินทองนี่การันตีว่าสวยทุกต้นนะไม่ว่าต้นไหนนะและเป็นฟอร์มพุ่มแบบนี้ฮะสองกิ่งสามกิ่งนะฮะนะสวยๆกันไปเลยฮะแล้วบางต้นนี่ขออภัยด้วยฮะที่มันสูงกว่านี้นะ <laughs> เอาต้นต่อไปครับผมนะยูโดดำฮะไม้แพงแต่เรามาขายถูกครับผมนะยูโดดำนี่150 บาทนะเอาไปเลยฮะนะอยากให้ครับนะท่านได้ไปปลูกไม้สวยๆแบบนี้ฮะเพราะหลายท่านบอกจะอยากสะสมได้ว่าเอาจัดไปครับผมนะนี่มวกเหล็กนะแหมตับอำเภอฮะนะมวกเหล็กนะต้นนี้ฮะจัดไปนะสวยๆแบบนี้ครับนานๆมาทีครับมวกเหล็กนะใครรับก็ โทรมาได้ที่เบอร์ 063-697-4664 นะครับผมนะดูฮะนี่ต้นนี้ฮะบุษรินครับนางเอกตลอดกาลสองช่อเลยทีเดียวฮะใบแดงๆใบกลมๆใบใหญ่ๆกันเลยทีเดียวสำหรับบุษรินครับผมนะให้ดูอีกหนึ่งกระถางครับต้นนี้ชัดๆกันไปเลยฮะนี่รวยทันใจครับสีเขาเนี่ยโอ้โหเข้มมากเลยทีเดียวแล้วยอดกำลังกัดสีขนาดนี้ครับนี่ฮะสวยๆแบบนี้ครับโทรมาได้ครับที่เบอร์ 063-697-4664 นะครับผมนะวันนี้นายหัวมหาชัยไปแล้วครับสวัสดีครับผม